ประสานมือค่ะ ยกแขน จากนั้นเรากางแขนออกด้านข้าง ทำซ้ำกันถึง 4-5 รอบค่ะ ช่วยคลายไหล่ได้ดีค่ะ ยืดแขนมา เอาแขนทับกันค่ะ อีกข้างหนึ่งสลับข้าง หันข้างไปหาหัวไหล่ค่ะ จากนั้นเอามือจับข้อศอกค่ะ ดึงข้อศอกมาทางด้านซ้าย เอียงมาทางด้านซ้าย สลับข้างกันค่ะ ยืดสีข้างลำตัวได้ดีค่ะในท่านี้ จากนั้นไปยืด upper body ค่ะ ข้อศอกข้อมือพันกัน แล้วยกข้อศอกให้สูง จากนั้นเราทำสลับข้างกันค่ะ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนบนลำตัวของเราดีมากค่ะ จากนั้นค่ะมาเอามืออ้อมไปด้านหลังประสานหมุนไหล่บีบสะบักแล้วพับตัวก้มลงค่ะ ค้างไว้สัก 5-10 วินาที ได้แล้วค่ะ เรามีเชือกค่ะ เอาเชือกหรือผ้าขนหนูของเราค่ะ มาใช้ผ้าขนหนูก็ได้ค่ะ หรือใช้เชือกก็ได้ จับความยาวตามเท่าที่เราไหวนะคะ หมุนไปด้านหลัง หรือถ้าหมุนไม่ได้ก็ยกข้ามหูไปด้านหลัง เอาเท่าที่เราไปไหวค่ะ ทำสัก 3-4 รอบค่ะ ใครไปได้สัก 10 รอบกำลังดีเลย จากนั้นเราหมุนแขนเป็นเหมือนคันธนูค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง แขนข้างนึงอยู่ข้างหู แขนอีกข้างนึงอยู่ด้านหลัง ท่านี้ช่วยยืดลำตัว ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ สะบักค่ะ ได้ดีเลย สำหรับคนไหล่ตึง ไหล่ติด กลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรม สามารถทำตามได้ค่ะ ช่วยบรรเทาอาการนั้นได้ดี จากนั้นคลายมือประสานด้านหลัง